ทำความรู้จักเจ้าหน้าที่กราวด์ สายการบินดัง ยิ้มเดียวสะกดสายตาทั้งโซเชียล เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีรูปการมอบดอกไม้ในครั้งนี้กลายเป็นกระแสที่สะกดสายตาชาวเน็ตและหนุ่มๆกันแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ จากการแข่งขัน World Top twelve Basketball Tournament เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากทีมไต้หวันที่ทำสถิติชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง และได้ตั๋วมีเข้ารอบท็อปโฟร์จนต้องเดินทางไปแข่งต่อที่โตเกียว โดยทางทีมไต้หวันมีกำหนดขึ้นเครื่องบินของ ไชน่าแอร์ไลน์ โดยทางสายการบินมีการมอบดอกไม้ให้กำลังใจกับนักกีฬาก่อนบินไปแข่งขันทีมไต้หวันขึ้นเครื่องเช่าเหมาลำของสายการบินไชน่าแอร์ไลน์ไปญี่ปุ่นเมื่อเช้านี้ พวกเขาปรากฏตัวที่สนามบินในชุดหล่อๆและถูกแฟนๆล้อมรอบเพื่อขอลายเซ็นและถ่ายรูป แต่ปรากฏว่าโฟกัสของคนที่ได้เห็นภาพกลับไปสนใจที่พนักงานกราวด์สาวสวยตัวแทนสายการบินที่เป็นตัวแทนมอบดอกไม้ที่ทั้งสวยน่ารักที่ทำเอาหลายๆคนละสายตาจากเธอไม่ได้เลยล่ะค่ะ และด้วยรอยยิ้มของสาวคนนี้ที่เธอได้ยิ้มน้อยๆออกมาให้เห็นกันนั้น ก็เรียกได้ว่าสะกดใจของเหล่าแฟนๆให้ใจละลายกันทั้งโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ จนในที่สุดก็มีคนตาดีไปตามหาวาร์ปของเธอคนนี้มาจนได้ เรียกได้ว่าความสวยของเธอคนนี้ทำเอาโลกโซเชียลแตกกันเลยทีเดียวค่ะ